ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่พระเครื่องและเครื่องรางเกจิสายนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำพระนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจะมาทำวิดีโอให้ ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับวันนี้นะครับผมได้นำ พระนะครับเป็นพระของหลวงปู่ศุขนะครับแล้วก็เป็นวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับจะมาทำวิดีโอให้ ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นพระ พิมพ์ประภามณฑลนะครับข้างรัศมีนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็น พิมพ์ A นะครับเป็นบล็อกขี้กากนะครับวันนี้ผมได้นำมาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับรับชมนะครับแล้วก็ มาดูลวดลายนะครับการจารนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับที่จารในวัตถุมงคลนะครับของท่านนะครับ เป็นอีกหนึ่งพระนะครับที่น่าใช้นะครับที่ราคายังไม่สูงนะครับแต่ว่าพุทธคุณนะครับเหลือล้นนะครับแล้วก็ ใช้ได้อย่างสบายใจนะครับสำหรับพระหลวงปู่ศุขพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีอันนี้นะครับเป็นพิมพ์ A นะครับ บล็อกขี้กากนะครับวันนี้ผมก็ เอามาทำนะครับวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของเกจิที่ มีความเกี่ยวข้องนะครับกับหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็เป็น อีกหนึ่งเกจินะครับที่ ผมศรัทธานะครับแล้วก็ นับถือนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับบล็อกขี้กากนะครับเนื้อจะออกไปเป็นทางเนื้อสำริดนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สวยนะครับแล้วก็ จมูกโด่งนะครับจมูกโด่งหน้าคมชัดนะครับแล้วก็เป็น พระที่ราคายังไม่สูงนะครับแต่ว่า ใช้ได้อย่างสนิทใจนะครับวันนี้ผมก็มาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับคร่าวๆนะครับเพราะว่า พระหลวงปู่ศุขนี่เป็นพระที่ มีราคาสูงนะครับถ้าไม่ใช่ แบบที่เขานิยมนะครับแบบที่เขานิยมนี่จะราคาสูงมากนะครับอันนี้ก็ เป็นพระที่แท้นะครับทันหลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับแต่ว่าราคาไม่สูงนะครับไม่เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่า ไม่สวยนะครับแต่ว่าถ้าเน้นใช้พุทธคุณนะครับอย่างนี้คือสวยจบนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่น่าเก็บนะครับส่วนตัวผมก็มี พิมพ์นี้นะครับของหลวงปู่ศุขนะครับอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ก็เอามาทำให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับ1ชิ้นนะครับ1องค์นะครับเป็นคร่าวๆนะครับหลักการดูง่ายๆนะครับเราดูขอบนะครับ ขอบนะครับจะลักษณะนะครับในการใช้ตะไบขอบนะครับต้องเป็นตะไบเบอร์นี้นะครับนี่เราต้อง สังเกตการตะไบขอบนะครับแล้วก็ หน้าตาของพระนะครับ ถ้าพระทำเลียนแบบหรือว่าพระเก๊นะครับที่จะทำตามรุ่นนี้นะครับเขาหน้าเขาจะบวมนะครับผิดปกตินะครับ หลักการง่ายๆคือเราต้องดูเขาเรียกว่าดูหน้าตานะครับเหมือนการเราจำหน้าพ่อแม่ตัวเองนะครับถ้าอันไหนหน้าไม่คุ้นหรือว่าหน้าไม่ใช่พ่อแม่เรานะครับหรือว่าแค่หน้าคล้ายๆนะครับแสดงว่า พระองค์นั้นนะครับไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ใช่พ่อแม่เรานะครับนี่ก็เป็นหลักการดูง่ายๆนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆคร่าวๆนะครับแล้วก็ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นยันผีเสื้อเถาะนะครับนี่หรือว่าบางอันก็จะเป็น ยันเถาะผีเสื้อนะครับที่เขาเรียกกันนะครับนี่ จะลักษณะจานอย่างนี้นะครับของหลวงปู่ศุขนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ลักษณะการจารจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะเนื้อหาอายุวรรณะของตัวพระนะครับ พระมีความเก่านะครับ ลักษณะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็การตะไบขอบนะครับ ลักษณะขอบจะกี่องค์ก็จะเท่าเท่ากันหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ นี่ นี่ นี่เห็นไหมครับ จะไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็การตะไบนะครับ อันนี้ผมได้มาคนละที่นะครับ แต่ว่าการตะไบขอบอะไรนี่เหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ตะไบนะครับ ตะไบเบอร์เดียวกันนะครับ ในการตะไบนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ นี่ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆนะครับสำหรับ พระหลวงปู่ศุขนะครับ แล้วก็ ราคาไม่สูงนะครับ แต่ว่าใช้พุทธคุณได้อย่างสบายใจนะครับสำหรับพระหลวงปู่ศุขนะครับ วันนี้ก็ คร่าวๆนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับทำคร่าวๆนี่เป็นของหลวงปู่ศุขนะครับ ที่ ดูง่ายนะครับ แล้วก็เอาห้อยคอได้อย่างสบายใจนะครับ ส่วนตัวผมก็ห้อยหลวงปู่ศุขอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ศรัทธาหลวงปู่ศุขเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้นะครับหากใครเห็นว่าวิดีโอเกี่ยวกับพระหลวงปู่ศุขอย่างนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ หากใครเห็นว่า วิดีโอของผมนะครับมีประโยชน์นะครับ หากใครนะครับสนใจนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับ ก็ส่งมาสอบถามผมได้นะครับ ทาง ID Line นะครับ 0989315050 นะครับ หรือว่าติดต่อผมโดยตรงนะครับ 0989315050 นะครับ วิดีโอนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ